สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวธาตุดินในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุดินมีราศีกันย์ ราศีพฤษภ และก็ราศีมังกรนะคะ บุญนำพาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็คนรักของคุณนะคะ บุญนำพาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอมเมนต์ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณในเดือนกันยายนนี้ก่อนนะคะ ราชินีถือไม้เท้า โอ้ เป็นราชินีถือไม้เท้าเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ห้าเหรียญ หนึ่งถ้วย เจ็ดถ้วย เจ็ดดาบ โอ้ มาด้วยกันเลยนะคะนี่ เจ็ดถ้วย เจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญ แฮงแมน หก เหรียญ แปดเหรียญ โอ้ มีแต่เงินขึ้นมานะคะเพื่อนๆ โอ้ สิบเหรียญนะคะเพื่อนๆ ชาวธาตุดินมีแต่เงินขึ้นมาเยอะเลยนะ พลังงานของคุณ เห็นไหม หนึ่งเหรียญ หกเหรียญ แปดเหรียญ สิบเหรียญนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันทำงาน มีไฟในการทำงาน มีความกระตือรือร้นขวนขวายในเรื่องของการทำงาน ทำงานเก่ง เก็บเงินเก่ง เก็บเงินจนได้เงินเยอะเลยตอนนี้นะ บางคนนะ บางคนก็รวยนะคะนี่ ทำงานเก็บเงิน เก็บเงินจนได้เงินเยอะ จนมีมรดกทรัพย์สินเงินทองสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองของตัวเองได้ อย่างสบายๆ คุณเป็นคนใจดีใจบุญ ชอบทำบุญ ชาวธาตุดินบางท่านบางคนนะ ในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามาอย่างฟุกๆนะคะนี่ คุณจะมีโชคมีลาภอย่างฟุกๆ คุณอาจจะถูกรางวัลก็ได้นะคะนี่ หรือถ้าคุณไม่ถูกรางวัลคุณก็ทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะกว่าเดิมก็ได้นะคะนี่ คุณจะได้เงินมาทางใดทางหนึ่ง ได้แบบฟุกๆนะคะนี่ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ การเงินของคุณดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ชาวธาตุดินในเดือนกันยายนนี้นะ การเงินดี การเงินเด่น เด่นมาเลยนี่เห็นไหมหนึ่งเหรียญหกเหรียญแปดเหรียญสิบเหรียญนี่การเงินเด่นมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะจบกับความรักมานะคะ เพื่อนๆบางคนนะเห็นไหม The Hangman คือการจบเลิกลาหย่าร้าง คนของคุณอาจจะมีความลับต่อคุณนะคะ เพราะว่ามีไพ่ขึ้นมานะนี่ เจ็ดดาบมีเจ็ดดาบคือมีความลับนะ อาจจะมีความลับต่อคุณ มีการปิดบังซ่อนเร้นคุณ เขาอาจจะไป มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ ไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ จึงไม่ได้สนใจคุณเห็นไหมห้าเหรียญนี่ปล่อยให้คุณต้องอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย จึงทำให้ความรักของคุณกับเขาในครั้งนั้นต้องจบกันไป เลิกลาหย่าร้างกันไป เดินหันหลังให้กันไป ทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันดีกว่านะ เรามาดูความรักของคุณกันนะ ว่าคุณจะพบเจอคนรักแบบไหน คนใจดีหรือคนมีอีโก้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอดูดวงความรักให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะ มาเรามาล้วงกันนะ แปดดาบ เดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนนะ The Emperor คุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าจบมาหมดแล้ว เข้าผ่านมาหมดแล้ว คนคนนี้เข้าถึงได้มาเป็น The Emperor ได้นะคะนี่ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างตำบล ต่างจังหวัด หรือคนไทยเราไปทำงานที่ต่างแดนก็ได้ นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในราศีเมษ ลัคนาเมษ ก็ได้นะคะ นี่แปดดาบ ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเคยผ่านในเรื่องของความรักมา ความรักของเขาอึดอัด ความรักของเขามีมืดแปดด้าน นี่ เขาจบกับความรักมา แปดดาบแล้วก็แปดถ้วย เขาเดินออกจากความรักมา ความรักของเขาครั้งนั้นอึดอัด มืดแปดด้านไม่มีทางออก นะคะ ความรักของเขากับคู่ของเขาจึงไปต่อกันไม่ได้ จึงต่างคนต่างเดินออกจากกันไป โอ้สิบดาบนี่ เขาจบกับความรักมา เขาหรือคู่ของเขาก็ได้นะคะนี่ อาจจะ ทำร้ายจิตใจกัน คนคนนี้เขาเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะนี่ อึดอัด มืดไปหมดเลยความรักของเขาที่ผ่านมานะทำให้ความรักของเขากับคู่ของเขาต้องจบกันไปพังกันไป แต่ตอนนี้เขาเข้มแข็งแข็งแกร่ง และตอนนี้เขาสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองสบายๆแล้ว นะคะ ราชินีถือเหรียญ โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจบกับความรักมานะ พ่อม่ายแม่ม่าย คนคนนี้เขารวย เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทอง ดูบ้านของเขา มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง หรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยตอนนี้นะ ในอนาคตวันข้างหน้าเขาจะรวย นะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมา เห็นไหม เขาก็ได้หรือคนของเขาก็ได้ในอดีตที่ผ่านมานะ ไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ ไปมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ เห็นไหม ความรักของเขาก็เลยจบไปพังไป The Emperor แล้วก็ เก้าถ้วยตรงกันเลยนะ หลังจากที่เขาจบกับเรื่องความรักมาแล้ว เขาหันหน้ามาดูแลตัวเอง รักตัวเองดูแลตัวเอง ให้ตัวเองดูสวย ให้ตัวเองดูหล่อ ตอนนี้เขามีความสุขกับตัวเองของเขา สบายๆแล้ว ทำใจได้หมดแล้ว ตอนนี้คนคนนี้นะ The Magician เขาเป็นคนเก่ง คนฉลาด คนมีไหวพริบดี สติปัญญาดี มีความคิดสร้างสรรค์ เขาทำอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คนคนนี้เขาไม่อยู่นิ่งนะ เขาสรรหาความรู้ใส่ตัวเอง หาทำโน่นทำนี่ทำนั่น เขาอยากจะทำให้ชีวิตของเขา ดีมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ คนคนนี้เขาเลือกความรัก เพราะว่าเขาเจ็บมาเยอะ เห็นไหม สิบดาบเนี่ยเขาเจ็บมาเยอะ เขาจึงเลือกความรัก เขาจะรอคอยคนที่ใช่ของเขาที่สุดเท่านั้นนะคะ เมื่อคนคนนี้ ได้รู้จักคุณ และได้พูดได้คุยกับคุณแล้วนะ คนคนนี้เขาเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า The The Emperor คือ เขาเขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆ เขาเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ เพราะว่าคนคนนี้ เขา อยากจะมีครอบครัวที่มีความมั่นคง อยากจะมีครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะคะ เห็นไหม สี่ไม้เท้า เข้าเข้ามาแล้วเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ ถ้าคนคนนี้ กับคุณตอนนี้ได้พูดได้คุยกันแล้วนะ คนคนนี้เขาอาจจะพูดคุยกับคุณถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างอนาคตไปด้วยกันก็ได้นะคะนี่ เพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนนะ คุณจะได้สละโสดด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสีไม้เท้าขึ้นมานะเนี่ย สีไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองการแต่งงานการสละโสดนะคะ เนี่ยคนคนนี้เห็นไหม หกดาบเนี่ยเข้าเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ เขาอยากจะมาลงเรือลำเดียวกับคุณ อยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัว ไปไหนไปไหนไปด้วยกัน เห็นไหม พายเรือไปด้วยกัน ไปเที่ยวกัน ไปทำบุญกันนะคะ โอ้ นี่เขาอยากจะมีครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ คนคนนี้นะ The World คือครอบครัวที่มีความมั่นคง มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ พร้อม คนคนนี้นะ ในแนวคิดของเขานะ เขาไม่อยากจะเจ็บเหมือนเดิม เห็นไหม เขาเจ็บเขาทุกข์ในอดีตที่ผ่านมานะ เขาอยากจะได้ อยากจะพบเจอคนที่ จริงจังจริงใจและอยู่กับเขาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา อยู่กับเขาอย่างมีความสุข ความมั่นคงนะคะ หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะ เพื่อนๆนี่ เพราะว่าไพ่แห่งความฉลาดขึ้นมาเยอะเลยนะนี่ เขาอยากจะมาเริ่มต้นความรักกับคุณ อยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ โอ้ สิบเหรียญ โอ้ คนคนนี้เขารวยนะคะเพื่อนๆนี่ สิบเหรียญคือเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองเห็นไหม ราชินีถือเหรียญแล้วก็สิบเหรียญ เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทอง หรือครอบครัวเขาพ่อแม่เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะ หรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยตอนนี้นะ ในอนาคตวันข้างหน้าเขาจะรวยนี่ เมื่อคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะ ในอนาคตวันข้างหน้านะนี่ คุณกับเขาจะพากันรวยเห็นไหม สิบเหรียญอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความมั่นคงนะคะ หรือถ้าคนคนนี้เขารวยเขาจะมา support คุณ เจ็ดถ้วยขึ้นมานะ เจ็ดถ้วยคือเขาจะมาเปย์คุณ คุณอยากจะได้อะไรนะคะนี่เขาจะมา support คุณทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากจะมีครอบครัวอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงเห็นไหม The World แล้วก็สิบเหรียญ อยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีลูกน้อยด้วยนะคะ เขาจะมา support คุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้คุณสุขสบายนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ความรักของชาวธาตุดินนะดีมากๆเลย โอ้เก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่คนโสดชาวธาตุดินบางคนนะ หลังจากคุณจบกับความรักมาแล้ว คุณหันหน้ามาทำงานแล้วคุณก็เก็บเงิน คุณมีเงินเยอะตอนนี้คุณสบายเห็นไหม คุณสบายคุณอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณสบายสบาย คุณสวย คุณหล่อ คุณน่ารัก คุณไม่ได้สนใจแล้วในเรื่องของความรัก เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจ็บมาเยอะ เจ็บเหลือเกิน ทุกข์เหลือเกิน พอคุณ จบกับความรักมา คุณ มาทำใจ รักตัวเองนะคะเก้าถ้วยเนี่ยรักตัวเองดูแลตัวเองคุณหาเงินเก็บเงินตอนนี้คุณสบายแล้ว คุณมีเงินใช้มีเงินจ่ายแบบสบายๆคุณสบายอกสบายใจคุณอยากจะไปไหนก็ได้ไปอยากจะไปเที่ยวก็ได้ไป จะหลับจะตื่นตอนเวลาไหนก็ได้คุณสบายแล้วตอนนี้คุณไม่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตของใครอะไรประมาณนี้นะคะนี่ รับผิดชอบชีวิตของตัวเองสบายๆอยู่ได้ด้วยตนเองสบายๆคุณมีความสุขไม่สนใจความรักแล้วบางคนนะ ไม่เอาแล้วฉันอยู่ได้แล้ว ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละตอนนี้ ฉันมีความสุขกับตัวเองสบายๆแล้วไม่เอาแล้วความรักกลัวเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะนี่ โอ้คนโสดบางคนนะคุณ ไม่อยากจะได้ความรักแล้วนะคะนี่ สามเหรียญ ชาวธาตุดินบางคนคุณอาจจะพบเจอคนรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะนี่เพราะว่าพลังงานของการสื่อสารโลกออนไลน์มานะ คนคนนี้เขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่าเงินขึ้นมาเยอะนะ ทำงานธนาคารก็ได้นะคะหรือ ออกเงินกู้ หรือเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินก็ได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวก็ได้คนคนนี้นะ หรือทำงานกลางคืน หรือทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุดินเหมือนคุณด้วยก็ได้นะนี่พฤษภกันมังกร หรือธาตุลมตุลกุมเมถุน The Star คนคนนี้เขาเป็นคนโดดเด่นดูดีมีสง่าราศี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ คนคนนี้เขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะว่าขอให้เขาได้พบเจอความรักที่ดีความรักแท้ที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก นะคะเนี่ยและเขาก็จะได้พบได้เจอแล้วนะคะก็คือคุณนะคะ เพราะว่า The Star คือไพ่แห่งความหวัง ที่เขาเคยอธิษฐานที่เขาเคยขอไว้หวังไว้เขาจะได้สมดังที่เขา เคยอธิษฐานและที่เขาคาดหวังไว้แล้วก็คือ ความรักที่ดีก็คือคุณนะคะนี่ The Moon เมื่อคนคนนี้กับคุณได้พบได้เจอและได้พูดคุยกันแล้วนะเขารักคุณเขาคิดถึงแต่คุณ กลางคืนมานอนไม่หลับ คุณไปวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเขานอนไม่หลับเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขาแน่นอนคุณนี่แหละ คนที่เขาเคยอธิษฐานขอพรมานะคะนี่ พอเงียบหลับไปก็ฝันถึงแต่คุณนะคะ โอ้คนคนนี้เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วพูดคุยกับคุณแล้วนะเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขานะคะนี่ Wheel of Fortune ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วในเรื่องความรักให้กับคุณ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ เมื่อถึงเวลานะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินบางคนคุณก็ได้พบได้เจอแล้วนะ คนคนนี้นะ ได้พบได้เจอแล้วได้พูดคุยกันแล้ว เพราะว่าสามเหรียญขึ้นมานะ และได้พูดได้คุยกันแล้ว และก็กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ก็ได้ตอนนี้นะ เพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นมานะ หรือบางคนที่ยังไม่ได้พบนะ คุณจะได้พบเมื่อถึงเวลานะคะนี่ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้นะ เป็นความรักที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาจะได้มาพบมาเจอกัน เพราะว่า ชะตาฟ้าได้คิดให้คุณกับเขาทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกัน เพราะคุณกับเขาทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ สามไม้เท้านี่ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขาที่เขารอคอยมานานแสนนาน เห็นไหมนี่ เขายืนรอคอยคู่ของเขา เขาจะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ ถ้าคุณรอคอยคู่ของคุณตอนนี้ คุณก็จะได้พบได้เจอแล้วก็คือเขานะคะ เมื่อถึงเวลานะคะเพื่อนๆนี่เมื่อถึงเวลาคุณทั้งสองคนจะได้พบได้เจอกันนะ บางคนก็ถึงเวลาได้พบได้เจอกันแล้วตอนนี้ เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ก็จะมีพลังงานของความรักที่มีความสบายอกสบายใจมอบให้กับคุณเท่านั้น เห็นไหม เดี๋ยวพูสบายๆไปไหนก็ไปกัน นะคะ สบายอกสบายใจ นะคะ โอ้หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้เขารวยเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองเห็นไหม นี่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะ คนนี้เห็นไหมซุ้ม การแต่งงานขึ้นมาข้างหลังไหม เขาเข้ามาเขาไม่ได้มาเล่นๆเขาอยากจะมาแต่งงานกับคุณอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคง อยู่กับคุณอย่างมีความสุขนี่ถ้าคนคนนี้เขารวยเขาจะมาเปย์คุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้คุณสุขสบาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเขาจะมาดูแล support คุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมา support คุณช่วยเหลือคุณเขาจะทำให้คุณสุขสบายคนคนนี้นะหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเขาก็จะมามอบความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณ เขาจะมีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้น นะคะเห็นไหมคุณเหมือนเหรียญที่เขาถือไว้เนี่ย เขาจะ รักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจของเขาเท่านั้น นะคะไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนๆนี่ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ อยากจะมาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ เขาจะมามอบพลังงานของความรักที่ให้ค่าให้เกียรติแก่คุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะนี่เขาจะรักคุณคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าคนคนนี้เขาผ่านมาแล้วเขาเจ็บนะเขาเจ็บเขาไม่อยากจะได้แบบนั้นเขาไม่อยากจะพบเจอแบบนั้นอีกแล้วนะคะนี่เขาอยากจะมีครอบครัวที่มีความมั่นคงอยู่กับคุณนะคะ สองไม้เท้า คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งสองภาษาก็ได้นะคะ เขาฉลาด มือเขาถือลูกโลกเห็นไหม เขาฉลาดเขาทำงานเก่ง เนี่ยเมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะ เขาจะไปไหนจะไปไหน เขาก็จะพาคุณไปด้วยเห็นไหม สองไม้เท้านี่ ไปไหนไปไหนไปด้วยกัน เขาจะไม่ปล่อยให้คุณแห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอน คนคนนี้นะ หกไม้เท้าเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เขามีความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขา เนี่ยเขาทำงานเก่ง เขาถึงมีเงินเยอะนะคะ โอ้แปดเหรียญขึ้นมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ แปดเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญหนึ่งเหรียญขึ้นมาหมดเลย โอ้คนคนนี้เขารวยนะคะเพื่อนๆนี่เขาจะมาเปย์คุณนะคะ เขาจะมาเปย์คุณแน่นอนคนคนนี้นะ เพราะว่าเหรียญขึ้นมาเยอะเลย เด็กถือถ้วย เมื่อเขาได้พบได้เจอและได้พูดคุยกับคุณแล้วนะ เขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณทันที คนคนนี้นะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขาแน่นอน เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่เขาได้พูดได้คุยกับคุณแล้ว ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณแล้ว เขามีความสุข นะคะ พลังงานของความดี พลังงานของความเมตตาที่อยู่ในตัวของคุณ แผ่ออกจากตัวของคุณ ให้เขาได้รับรู้ เขาอยู่ใกล้คุณแล้ว เขารู้สึกว่ามีความสุข มีความอบอุ่น มีความสบายอกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก นะคะนี่เขารักคุณทันทีนะคะเพื่อนๆนี่ เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณนะนี่ รักคุณทันทีพร้อมที่จะมอบถ้วยมอบความรักที่ดีของเขาให้คุณทันทีเห็นไหม โอ้เห็นไหมนี่ The Moon เนี่ยพอได้พูดได้คุยกับคุณแล้ว กลางคืนมาคิดถึงคุณมากเลย คิดถึงจนนอนไม่หลับ นะคะ คิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขา โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะเพื่อนๆ โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้นะนี่ในอนาคตนะคะเพื่อนๆบุญนภาจะพูดถึงอนาคตให้ฟังนะ ในอนาคตวันข้างหน้านะ ถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะ เพราะว่ามีสี่ไม้เท้าขึ้นมานะ มีสี่ไม้เท้าแล้วก็สิบเหรียญแล้วก็ The World ขึ้นมานะ เพราะว่าไพ่แห่งการแต่งงานขึ้นมานะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะ คุณ จะพากันรวยนะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหม แปดเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญหนึ่งเหรียญขึ้นมาหมดเลย คุณจะพากันรวย คุณจะพากันมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง คุณจะพากันสุขสบายนะคะนี่ คุณกับเขาอาจจะ สร้างธุรกิจภายในครอบครัวไปด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะว่า The World นะ สร้างธุรกิจภายในครอบครัวไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ความรักของคุณในครั้งนี้นะ คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบพลังงานของความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณ คนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้น เห็นไหม หนึ่งเหรียญถือคุณไว้ไม่ยอมปล่อย นะคะนี่ นี่คือพลังงานความรักคนโสดของชาวธาตุดินนะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ